ของใครของมันมาเลือกกันแล้ว
เอาไปไหนเอางี้ผู้หญิงอยู่ข้างหลังผู้หญิงอยู่ข้างหลังเลยผู้หญิงถัดอยู่ข้างหลัง ผู้หญิงถัดอยู่ข้างหลังผู้หญิงอะ ผู้ชายอยู่ข้างหน้าถอดเสื้อผู้หญิงถัดอยู่ข้างหลัง
มาหาเองเสื้อใครเสื้อมันโยนมาเลยกองรวมกันไว้
อ่าผู้หญิงลุกขึ้นก่อนถัดอยู่ข้างหลังแถวหลังสุด
คนที่ไม่ได้นี่ออกเลยนะคะบริเวณนั้นขอขอพื้นที่เลย
อ้าวสำรวจทรัพย์สินเงินทองตัวเองด้วยนะสิ่งของมีค่าสำรวจให้ดี ถ้าเกิดการหายขาดหลุดอะไรก็แล้วแต่ทางเราไม่รับผิดชอบเพราะว่าไม่ใช่ของจำเป็นในงาน เราไม่ได้เอาตังค์ให้ท่านนำมา อ้าว เร็ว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  อ้าวบรรดาเด็กๆตัวน้อยๆออกให้หมดนะระวังให้ดี อ่าผู้หญิงถัดไปนั่งอยู่ด้านหลังแถวหลัง อ่านิมนต์พระคุณเจ้าเชิญด้านในจ้า แม่ มาตั้งพระอาทิตย์ขึ้นแต่หัววันเลย อันนี้มนต์อยู่กับกรรมการก่อนจ้า ไอ้นั่งนี่ไอ้นิมนต์พระนั่งนี่เลย อันนี้มนต์ทางนี้นิมนต์ทางนี้เอาของเอาเอาของมาช่วยหน่อย อันนี้มนต์พระคุณเจ้านั่งนี่นิมนต์ไอ้อ่านนั่งให้คุณพระหน่อยดิ เอาอ่านนั่งให้คุณพระหน่อย อ่าเร็วเรียบร้อยยังจ้าเอาผู้หญิงทั้งหลายอ่านั่งลง อ่าที่ข้อแล้ว นั่งไปเลยไม่ต้องใส่ละเลี้ยวเลยนั่งไปด้านหลัง มีปัญหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอพุทโธพุทธายานะมัจจมหาราชาเทระอันเตมานะมัจจมหาราชาพุทธังมหาราชาเทเอเดพุทโธเตนะมหาพุทธามัจจมหาพุทธาพุทธาพุทธวิพุทธาเอมานังพุทธานังพุทธังวัตุเถระเตนะมัจจมหาราชาเทระอันเตนะมัจจมหาราชามิเอ เอนะมามิหานะมามิหาพุทธาพระราชา พระมหาราชาพันเทวังพุทโธเทวะตายานะมัจจมหาราชาโพธิตานะมัจจติยานังโพธิพรหมังเอตานังเทวะพระราชาโอพุทโธพุทโธพระราชาพุทโธเทวะนะมัจจพระพุทโธพุทโธพุทโธ